สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับวันนี้เราอยู่กับเปิดกรุของมีราคานะครับระดับ SR HR และ UR นะครับจากบล็อกที่กำลังจะออกนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับนั่นก็คือ พสุธามหายุทธนะครับชื่อมันค่อนข้างจะลิเกไปนิดนึงแต่ก็อ่ะเขาตั้งชื่อชุดมาแบบนี้นะครับก็เป็นชุดเสริมนะครับที่ออกมาจากออกต่อจากชุดอ่า Starbird นะครับชุดที่มีอาเซอุสนะครับว่าจะ deck อ่าชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่เป็นเริ่มต้นของสาม starter นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูอะไรกันนะครับตอนนี้ปูเปิด Pre-Order แล้วนะครับบล็อกอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับและจะปิด Pre นะครับวันที่ สิบห้า นี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ Pre นะครับก็เดี๋ยวปูใส่ลิงก์ทุกอย่างไว้นะครับใน description นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้วยแล้วก็จะแปะไว้ในชุมชนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Pre ทางด้านเอ่อเพจหรือว่า ใน Shopee ก็ได้แล้วเช่นกันนะครับทั้งสองช่องทางนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปดู rate ของกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากตัวโปเกมอนที่เป็น SR ก่อนแล้วกันนะครับ มีทั้งหมดหกใบนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ SR โปเกมอนชุดนี้นะครับหนักไปทางเกลือค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีเนี่ยวิลิซิออนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทมีสตาร์มี่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาคูฟุนหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีจูไนเปอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไดเกนคิสามร้อยห้าสิบแล้วก็กาเบียสสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งราคาพวกนี้เนี่ยปู่อิงมาจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาประเมินนะครับว่ามันพอเป็นไปได้ไหมอันนี้คือราคาญี่ปุ่นคูณ ศูนย์จุดสาม นะครับราคาประมาณนี้ซึ่งปู่ก็มองว่าน่าจะเป็นไปได้ยกเว้นกาเบียสนะครับกาเบียสเนี่ยมีสิทธิ์อาจจะราคาเท่าเพื่อนก็ได้นะครับนั่นคือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับประมาณนี้เพราะว่าตัวพวกนี้นั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับจะมีตัวที่เขาเอาไปใช้งานกันจริงๆจังๆเนี่ยจะมีสองตัวนะครับนั่นคือ Juniper V นะครับกับตัวไดเกนคินะครับซึ่งปู่มองว่าอ่ะราคามันก็ได้สมสมเหตุสมผลนะครับอยู่ประมาณนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกับสามร้อยห้าสิบเนี่ยโอเคยกเว้นกาเบียสกาเบียสเนี่ยถ้าเทียบจากราคาญี่ปุ่นเนี่ยปู่ว่าไม่น่าถึง สองร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เอาไปเล่นจริงๆนะครับแต่ว่าแฟนคลับที่ญี่ปุ่นเนี่ยกาเบียสเนี่ยค่อนข้างแฟนคลับเยอะนะครับเพราะฉะนั้นราคามันเลยสูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่า ประเทศไทยเนี่ยเผลอๆสตาร์มี่อาจจะราคาสูงกว่ากาเบียสก็ได้นะครับเพราะว่ามีแฟนคลับสตาร์มี่เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากว่าสตาร์มี่เนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรดีมี คู่หูเป็นคาซึมินะครับซึ่งประเทศไทยชอบคาซึมิมากกว่านะครับประมาณนี้นะเออในในวงการการ์ดนะไม่ใช่วงการเกมถ้าวงการเกมเนี่ยเชื่อว่ากาเบียสเนี่ยน่าจะเป็นลูกรักของใครหลายๆคนนะครับประมาณนี้เอาละต่อมานะครับก็จะเป็น trainer support นะครับก็จะมีทั้งหมดสามตัวละครด้วยกันนะครับซึ่งเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบซะส่วนใหญ่ก็คือเกลือนะครับแล้วก็จะมีคนที่ได้ใช้จริงๆเนี่ยคือโรเซเน่หรือว่าซูซูจินะครับ ซูซูจิหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ชื่อญี่ปุ่นไม่ค่อยชัวร์แต่ชื่ออังกฤษเนี่ยโรเซเน่แน่นอนนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน นะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าเยนนะครับ อาจจะเลยพันไปหน่อยด้วยซ้ำนะครับ ส่วนไอ ตัวที่เป็นลุงเนี่ยราคาประมาณนี้เลยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะครับ ก็หารคูณ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ประมาณ ห้าร้อย บาท กับข้างบนประมาณ พันหนึ่ง ที่บอกว่ามันพอเป็นไปได้เนี่ยราคาดูน่าจะได้ด้วยนะ พันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์แต่อาจจะต่ำกว่าหน่อยนึง แต่ว่าการ์ดใบนี้ เดี๋ยวอนาคตนะครับจะได้ใส่กันทุก deck แน่นอนนะครับ deck ละหนึ่งใบนะครับ เพราะมันเป็นของแก้มือที่เรียกได้ว่าโหดโหดมากนะครับ เพราะว่ามันจะเอาการ์ดบนมือทั้งหมดของทั้งสองฝ่ายนะครับ เอากลับเข้ากอง และหลังจากนั้นเราจั่วหกฝั่งตรงข้ามจั่วสอง แต่มันมีเงื่อนไขนะครับ การใช้ก็คือจะต้องอ่า จะต้องมีไพ่ต่ำกว่าสามนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ ก็คือถ้าเห็นฝั่งตรงข้ามมีไพ่เหลือต่ำกว่าสามเนี่ย ก็จะสามารถใช้โรเซเน่ได้นะครับ แล้วเมื่อใช้เนี่ยเราจั่วหกเอากลับเอาการ์ดกลับเข้า deck ก่อน เราจั่วหกฝั่งตรงข้ามจั่วสองมันเป็นการทำลายมือฝั่งตรงข้ามที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดที่ใช้สำหรับเกมตามได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ดีกว่าใช้แมรี่อีกนะ เพราะว่าเราได้เปรียบแบบการ์ดจากสองกับหกใบเนี่ยมันคือผิดกันอย่างเห็นๆนะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยคิดว่าทุก deck ก็น่าจะหามาใส่นะครับ แล้วก็ทุกๆคนก็คงอยากได้น้องมาใส่นะครับ คนละหนึ่งใบอะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการ ลดที่แมรี่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้องนะครับ แต่ว่าตัวน้องเองเนี่ย ต้องนึกถึงว่าถ้ามาใน turn แรกๆเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่ามันติดเรื่องเงื่อนไขของการ ใช้ไพ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ดูกันว่าน้องจะราคาประมาณไหน แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็โอเคอาจจะต่ำกว่านี้หน่อยนึง แต่ว่าคงไม่ต่ำมากนะครับ ราคาน่าจะอยู่ทรงๆประมาณนี้แหละ เพราะมันเป็นของใช้งานนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกลุงทั้งหลายนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าลุงที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคาประมาณนี้จริงๆนะครับ ตัวละสามร้อยนะครับ ประมาณเก้าร้อยแปดสิบเยนทุกตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ามาถึงไทยเนี่ยก็คงราคาอาจจะไม่บิดพลิ้วไปจากนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ เรียกได้ว่าอาจจะกึ่งกึ่งเกลือแต่ก็ไม่ได้เกลือมากนะครับ จะมีตัวไดเกนคิเนี่ยที่เรามาลุ้นกันว่าถ้าคนไทยชอบเล่นมืดและชอบเล่นเยอะนะครับ ราคาไดเกนคิเนี่ยจากของญี่ปุ่นสามร้อยเนี่ยของบ้านเราอาจจะขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะแพงแค่ไดเกนคินะครับ ผมมองว่าส่วนตัวอื่นๆนั้นท่าทางน่าจะยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่จะรอเล่นเนี่ยปู่ว่าไดเกนคิเนี่ยค่อนข้างจะเก่งมากนะครับ เพราะนั้น V-Star ก็จะอาจจะบ้านเราถ้ามีคนเล่นเยอะจริงเนี่ยอาจจะขึ้นไปอีกนะครับอ่ะพูดง่ายๆเลย ต่อมานะครับก็จะเป็น ซี เอส อาร์ นะครับ ซึ่งชุดนี้ ซี เอส อาร์ กลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วออกค่อนข้างยากนะครับ ราคาญี่ปุ่นนะครับ ตัวคาซึมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัว ชิโรนะเนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน นะครับ แต่ปู่มองว่าบ้านเราเนี่ยอย่างที่บอกตอนต้นเมื่อกี้นะครับว่ามีคนชอบ บ้านเราเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นแฟนรุ่นเดอะ สะสมกัน เขาก็เลยแบบรู้จักคาซึมิมากกว่าชิโรนะ นะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกโปเกมอน gen หนึ่งตัวละครจาก gen หนึ่งอะไรเงี้ยครับมันจะมีภาษีดีกว่านะครับ ซึ่งปู่มองว่าไม่แน่นะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยคาซึมิอาจจะแพงกว่าชิโรนะก็เป็นได้นะครับสำหรับในประเทศไทยนะ ราคามันอาจจะสลับกันก็ได้นะคาซึมิมันอาจจะเป็น สองพัน แล้วก็ไอชิโรนะอาจจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เท่าที่ปู่ไปดู rate ญี่ปุ่นมาออกยากมากนะครับสำหรับ ซี เอส อาร์ นะครับ และนอกจาก ซี เอส อาร์ เนี่ยจริงๆมันมี ซี เอช อาร์ ด้วยแต่ว่ามันออกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นการ์ดสวยแล้วกันนี้ก็ไม่ได้หยิบตัวอย่างมาให้ดูนะ เพราะว่าถ้าหยิบมาหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ยังมีสิ่งหนึ่งที่การันตีในบล็อกนะครับ นั่นก็คือ Sparking นะครับ ซึ่ง Sparking เนี่ยออกบล็อกละตัวนะครับ ซึ่งมันโหดร้ายมากเลยนะ การที่มันออกบล็อกละตัวเนี่ย เพราะว่าเนี่ยน้องเห็นราคาที่ญี่ปุ่นไหมเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้เลยครับฮิทานนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เยนนะครับ เก็กโคกะนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เยนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวลูจาบูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย เยนนะครับ ซึ่งหารออกมาเนี่ยก็ราคาประมาณนี้ ซึ่งปู่มองว่า ในไทยเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นัก อาจจะลดลงมาบางส่วนนะครับสำหรับตัวเก็กโคกะเนี่ยอาจจะลดลงมานะครับ เพราะว่า player ก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่ แต่ว่า คิดว่าสายสะสมเขาก็คงอยากได้ สาม เซตนี้เหมือนกันนะ บางทีอาจจะเป็น สาม ตัวพันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แบบรวมกันมา สาม ตัวพันอะไรเงี้ย เออ ซึ่งก็ราคาก็น่าจะพอเป็นไปได้นะ แต่ว่าอาจจะถูกลงมาหน่อยอ่ะสามตัวแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่อยากเก็บเป็นเซตนี้นะครับ ซึ่งมันดูจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันออกบล็อกละหนึ่งใบเลยนะครับ ไม่ออกเป็นสองตัวแน่นอนนะครับ ออกบล็อกละใบเลย ซึ่งก็ rate ก็ออกยากพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการการันตีนะครับว่าเราจะได้เงินพอสมควรสำหรับการเปิดบล็อกนี้นะครับ ก็ถ้าใครแบบอยากเก็บเซตนี้นะแล้วที่สำคัญเนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยมันเป็น shiny ด้วยนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าตัวธรรมดาเนี่ยอย่างกบก็จะเป็นสีดำไอ้ตัวลูจาบูก็จะเป็นสีออกดำๆอย่างนี้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าไอ้ไอ้ลูจาบูกับ ตัวเกโคกะเนี่ยยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ มันเก่งทั้งคู่นะครับ ส่วนฮิตทานเนี่ย ตอบยากมากเลยนะครับ แต่ว่าฮิตทานเนี่ยมี deck เป็นของตัวเองเลยนะ แต่ว่ามันมันเล่นได้กับคนตัวเองเท่านั้น แต่ส่วนลูจาบูกับไอ้เกโคกะเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุก deck นะครับ เพราะว่าเกโคกะเนี่ยความสามารถก็คือทิ้งการ์ดพลังงานหนึ่งใบ แล้วก็จั่วสองใบนะครับ ส่วนลูจาบูเนี่ยทำให้เราตี วี แม็ก แรงขึ้นนะครับสามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองใบนี้เนี่ยไม่มีปัญหา แต่ฮิตทานเนี่ยมันตีเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ตีตาม ไม่ใช่ต้องบอกว่าตีเจ็ดสิบตามตัวนับ damage ที่วางอยู่บนตัวมันถูกไหมถ้าเราวางลงไปสองเม็ดก็คือตีหนึ่งร้อยสี่สิบวางลงไป สี่ เม็ดก็คือตี สองร้อยแปดสิบ นะครับ เจ็ดสี่ยี่แปด ซึ่งมันแรงมากนะครับ ซึ่งคิดว่าคนน่าจะเอาไปใส่ deck ไฟในอนาคต ตอนนี้มันอาจจะยังไม่แพง เพราะว่าน้อยเห็นว่ามันไม่มีวิธีติดจี้ หรือว่าไม่มีวิธีการโกงจี้อะไรที่เล่นกับมันได้เลยนะครับ ก็เลยมองว่าอาจจะยังไม่แพงในตอนนี้ ซึ่งในอนาคตเราก็ยังไม่รู้กันนะ แต่ว่าอ่ะมันก็มีเฉพาะในบล็อกนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ในอนาคตบล็อกหน้าถัดไปเนี่ยก็ไม่มี sparking เช่นกันนะครับ เพราะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะจบตรงนี้ไหมนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของทองนะครับ ชุดนี้ก็ไม่แย่นะครับ ก็จะมีอ่าไดเกนคิทองนะครับ ราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย เยน เข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ มาออกเป็นของทองในชุดนี้นะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ประมาณ หกพัน เยนนะครับ ก็ตีกลมๆก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับ ส่วนจูบิไลซิตี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณ หกร้อย แต่ว่า พวกฟิลทองเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างบ้านเราแม็กล่าสุดแม็กมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะครับ ก็บวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รูปนี้เนี่ยมันมีไอ้ใบดูฟนะครับ อยู่ตรงหัวสะพานด้วยนะ ก็น่ารักดีนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับบีดูฟเนี่ยก็อาจจะอยากได้ใบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนราคาเนี่ย คิดว่าอันนี้ก็น่าจะสมเหตุสมผลนะ แต่ต้องดู rate อีกทีนึงว่ามันออกยากไหม คนเปิดเยอะไหม แล้วว่าไอ้เข็มขัดทองเนี่ยมันคนใช้เยอะแน่นอนนะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ย ใส่ทุก deck เลย deck ละใบสองใบ แล้วแต่ deck เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยน่าจะแย่งกันพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จบลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดกุของมีราคานะครับสำหรับชุดนี้นะครับ และถ้าใครยังไม่ได้ pre-order นะครับ สามารถเข้าไป pre ได้ที่เพจของปู่นะครับ หรือว่าใน Shopee ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ประกาศไว้แล้วในชุมชนนะครับ แล้วก็ใน description วิดีโอนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งในตอนที่วิดีโอมัน run ไปแล้วแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ปู่ก็ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ